รัฐบาลญี่ปุ่น ต้องตรวจสอบเส้นทางการเงินของนายปวินหมายถึงมันนี่นะฮะว่ารับเงินมาจากไหน นะครับว่ารับเงินมาจากบุคคลนอกประเทศนะแล้วใช้ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นฐานปฏิบัติการโจมตีประเทศไทยหรือไม่ตรงนี้เราสงสัยมาก นี่คือข้อเรียกร้องนะครับไปที่รักษาการนะท่าน
นะจนถึงปัจจุบันนี้ก็ปรากฏว่าก็ยังไม่มี ยังไม่มีการรับตำแหน่งใหม่แต่อย่างไรไม่มีการติดคุกอย่างไรไม่มีการติดคุกอะไรทั้งนั้นพูดไปเรื่อย คนที่ไม่รู้ไม่เข้าใจก็บอกนี่ไงสัญลักษณ์ ที่พระบรมฉายาลักษณ์ไงสัญลักษณ์ที่ติดนะฮะ ข้างเครื่องบินไงไปดูเสร็จปรากฏว่าเป็นสัญลักษณ์เมื่อปี 60 เป็นภาพเก่าบอกเนี่ยเป็นข่าวของเยอรมันลงข่าวไม่จริง เห็นไหม มันเห็นอะไรเจตนาชัดเจน นะครับที่ผมเอามาเล่าเรื่องนี้เพราะอะไร นะครับเพราะโดยส่วนใหญ่คนไทยไม่ค่อย คือเจ้าหน้าที่ของไทยอ่ะ เพิกเฉยไม่มาเล่าเรื่องนี้ไม่เล่าข้อเท็จจริงไม่นำเสนอข้อเท็จจริงเรื่องเหล่านี้ ผมก็นำมาเสนอเรื่องเหล่านี้แหละแล้วก็นำเสนอไปตามข้อเท็จจริงผมอยู่ในประเทศไทยนะผมไม่ได้หลบหนีอยู่ต่างประเทศถ้าผมพูดคำโกหกป่านนี้ผมอยู่ต่างประเทศแล้วผมไม่ได้อยู่ประเทศไทยเมื่อโดนจับไปแล้ว ผมยังพูดความจริงว่าทุกอย่างที่เขานำมาเสนอเป็นเรื่องโกหก และคนเหล่านี้มีอคติ ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับทั้งแอนดรูทั้งสมศักดิ์เจียมธีรสกุลเป็นผู้ต้องหาตามมาตรา 12 สมศักดิ์ตอนแรกก็โพสต์ไปทีแรกไม่มีรูปตอนหลังก็อ้างว่าแอนดรูเป็นคนโพสต์ ก็เอามาโพสต์บ้าง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นประเด็นร้อนๆที่เกี่ยวข้องกับประวินเกี่ยวข้องกับแอนดรูเกี่ยวข้องกับสมศักดิ์ เจียมธีรสกุล นะครับซึ่งปรากฏว่าก็สร้างข่าวปลอมขึ้นมานะครับมีการอ้างอิงกันไปมาโน่นนี่นั่นสุดท้ายมีการแฉกันเอง นะครับเหตุการณ์เรื่องของคุณก้อย นะหรือเขาเรียกว่าก้อยอะไรของเขาเนี่ยหรือเจ้าคุณพระ นะครับซึ่งเป็นประเด็นที่ถูกหยิบยกขึ้นมานะเป็นประเด็นซึ่งผมเคยเรียนไปก่อนหน้านี้ว่าเป็นข่าวปลอม สร้างข่าวปลอมขึ้นมาเพื่อสร้างสถานการณ์ลดความน่าเชื่อถือต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และก็ต้องการ discredit สถาบันพระมหากษัตริย์ของประเทศไทยต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครอง นะครับเป็นระบอบประชาธิปไตยหรือเปลี่ยนพระมหากษัตริย์องค์ใหม่คือสิ่งที่พวกเขาต้องการ สิ่งที่ปวินทำสิ่งที่สมศักดิ์เจียมธีรสกุลทำสิ่งที่แอนดรูทำ ปรากฏว่ามีกลุ่มคนนะที่เรียกว่ากลุ่มไทยภักดีไม่พอใจเดินทางไปร้องที่สถานทูตของญี่ปุ่น
เราเรียน นะครับ กราบเรียน พระท่านรักษาการนายกรัฐมนตรีแห่งประเทศญี่ปุ่น ขอให้ประเทศญี่ปุ่นดำเนินคดีและชี้แจงประเด็นที่ทางการญี่ปุ่น ได้อนุญาตให้นายปวินหรือนายสุรชัย ชัชวาลพงษ์พันธ์นักโทษหนีคดีจากประเทศไทยมาพำนักที่นะในประเทศญี่ปุ่น จากกรณีที่มีการชุมนุมคัดค้านนะโดยใช้ประชาธิปไตยบังหน้า นะครับ แล้วก็ใช้ฐานประเทศญี่ปุ่น ใช้เฟซบุ๊ก Twitter นะครับสร้างความแตกแยกให้ประชาชนชาวไทยเกิดความแตกแยก นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย นะครับ เป็นการบิดเบือนข้อมูลข้อเท็จจริง นะ ที่เกิดขึ้นทั้งสิ้น นะครับทำให้ครอบครัว ของคนไทย แตกแยก นะครับเพราะฉะนั้นข้อเรียกร้อง สี่ข้อ นะครับ ที่กลุ่มไทยภักดีและประชาชนชาวไทยณเวลานี้ที่เราเป็นตัวแทนก็คือว่า รัฐบาลญี่ปุ่นต้องดำเนินการ ไม่ว่าวิธีใดก็ตาม คือต้องหยุดให้นายประวินหรือนายสุรชัยเนี่ยชัชวาลพงษ์พันธ์ นะครับสามารถใช้ญี่ปุ่นเป็นฐานในการโจมตีพระสถาบันพระมหากษัตริย์และสร้างความแตกแยกเกิดขึ้นในประเทศไทย รัฐบาลญี่ปุ่นต้องตอบคำถามประชาชนชาวไทยให้ได้ว่า รัฐบาลญี่ปุ่นอนุญาตให้นายประวินหรือนายสุรชัยชัชวาลพงษ์พันธ์เนี่ยพำนักอยู่ในประเทศญี่ปุ่นในฐานะ อะไร นะครับ ข้อ 3รัฐบาลญี่ปุ่นต้องตรวจสอบการสอนของนายประวินคือหมายถึงสอนหนังสือเนาะ ในมหาวิทยาลัยนะในเกียวโตตามที่กล่าวอ้างต่อสาธารณชน นะเพื่อไม่ให้นายประวินนะครับ หรือนายสุรชัยเนี่ยนำความคิดชั่วร้ายนี้ไปปลูกฝังแก่เยาวชนญี่ปุ่นที่เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยเกียวโต อันเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดความเลวร้ายแตกแยกเกิดขึ้นในสังคมญี่ปุ่น อย่างที่ทำอยู่กับประเทศไทยในปัจจุบันนะครับ รัฐบาลญี่ปุ่น ต้องตรวจสอบเส้นทางการเงินของนายประวินหมายถึงมันนี่นะฮะว่ารับเงินมาจากไหน นะครับว่ารับเงินมาจากบุคคลนอกประเทศนะแล้วใช้ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นฐานปฏิบัติการโจมตีประเทศไทยหรือไม่ตรงนี้เราสงสัยมาก นี่คือข้อเรียกร้องนะครับไปที่รักษาการนะท่าน
หนังสือเราทำไว้ภาษา
สามภาษา
ภาษาญี่ปุ่นภาษาอังกฤษ
ญี่ปุ่นภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
ภาษาไทย
และภาษาไทย
นะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงที่ท่านกรุณาท่าน
ขอบคุณมากนะครับรบกวนครับ
ใส่ซองแจกข้างหน้าเลย เดี๋ยวท่านรับ
ใจในเงื่อนไขที่ทางท่านขอมาค่ะ
โอเค ขอบพระคุณ
เดี๋ยวจะยื่นจดหมายอันนี้ให้กับผู้ที่รับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรงค่ะ
ขอบคุณมาก นะฮะ
รบกวนหันหน้ามาให้นักข่าวถ่ายนิดนึงครับ
มานี่มานี่
ยื่นพร้อมกันเลยครับแล้วก็ เดี๋ยว
หันหน้ามาอย่างนี้ได้ไหมครับ
เดี๋ยวอันนี้ก็ได้ครับ ได้เลยครับทางนี้ครับ
ได้ครับ
มือถือขวามือหลบหน่อยครับ ขอบคุณครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วนะครับที่มีการเดินทางไปร้องที่สถานที่ทูตญี่ปุ่นแล้วก็เขาบอกว่าจะมาติดตามผลงานอีกรอบหนึ่งก่อนนั้นนะฮะก็ก่อนหน้านั้นก็มีกลุ่มคณะบุคคลครับบอกกลุ่มคณะบุคคล ก็ไปยื่นเรียกร้องยังสถานทูตญี่ปุ่นเหมือนกันพอมีการยื่นยังสถานทูตญี่ปุ่นสิ่งที่ตามมาคือปวินเริ่มเปลี่ยนท่าทีฮะแล้วก็ปรากฏว่าปวินเนี่ย นะครับซึ่งหลบหนี อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นผู้ต้องหา ตามหมายเรียกคำสั่งของคสช.เนี่ยเขาโพสต์ข้อความบอกว่าอย่างนี้แอนดรูมาเชลโกหกเรื่องตัวเองถูกสะกดรอยและมีนินจาส่งถุงมาให้ อย่างที่เขียนไว้เมื่อวานนี้แอนดรูเป็นคนเก็บเรื่องแบบนี้ไม่ได้ เพราะ breaking news ขนาดยังไม่ได้รูปก้อยมายังเขียนล่วงหน้าว่าจะเอารูปก้อยมาโพสต์เขาอ้างเหตุการณ์เกิดตั้งแต่วันที่3สิงหาคมนะครับเป็นไปไม่ได้ที่แอนดรูจะไม่พูดเรื่องนั้น เวลานี้นั้นนะครับเขาเงียบไว้ทำไมตั้งหลายอาทิตย์เพิ่งมาเปิดเผย นะฮะต่อเมื่อจอมเพชรประดับบอกว่าตัวเอง โดนขู่นะครับนี่คือนิสัยของแอนดรูผู้ลี้ภัยทุกคนโดนขู่หมดแล้วนะครับ ตัวเองกลัวราคาตกเลยสร้างเรื่องขึ้นมาแล้วโหนเรื่องจอมเรานะครับ ไม่เห็นภาพว่ามีใครวางถุงหน้าบ้านเขา ของในถุงคืออะไรเขาไปแจ้งความไหมทั้งหมดเป็นเรื่องโกหกทั้งหมด นะครับนอกจากนี้ ดิฉันได้ติดต่อไปยังเพื่อนสนิทของภริยาเขา ซึ่ง คนนั้นบอกว่าไม่ได้รู้เรื่องอะไรแบบนี้จากครอบครัวของแอนดรูเลย และที่สำคัญในช่วงเดือนที่ผ่านมาแอนดรูกลับไปดื่มเหล้าหนักเมาไม้ทั้งวันสาเหตุทั้งหมดที่เชื่อได้ว่าแอนดรูแต่งเรื่องขึ้น ซึ่งสร้างความชิบหายกับผู้ลี้ภัยคนอื่นๆที่เขา โดนการขู่จริงๆเห็นไหมนี่แชร์กันเองแหละ นะครับอีกเรื่องที่น่าสนใจแอนดรูที่เต้าข่าวเนี่ย นะปวินก็ก่อนหน้านี้ก็เอามาโพสต์ตอนนี้พอรู้ความจริงก็พลิกตัวแทบไม่ทัน ปล่อยข่าวทาง Fake News บอกว่าได้รับการอภัยโทษก้อยได้รับการอภัยโทษถูกคุมขังที่เรือนจำ กลางคลองเปรมบินด่วน นะครับข้ามทวีปไปเยอรมนีเดินทางถึงวันเสาร์ที่ผ่านมาแอนดรูแม็กเกรเกอร์นะครับจอมเต้าข่าวนะฮะ fake news ตีปี๊บนะฮะรับลูกต่อทันทีอ้างหนังสือพิมพ์ The Bill นำเสนอภาพข่าวการเดินทางถึงเยอรมนีของสตรีดังกล่าว เข้าไปดู W ออนไลน์ไม่เห็นข่าวดังกล่าว นะฮะ อย่างที่มีการตีปี๊บหากนำเสนอจริงสะท้อนบอกคุณภาพของหนังสือพิมพ์แท็บลอยด์ฉบับนี้ ที่ตลอดเวลาที่ผ่านมานำเสนอข่าวเท็จ จับจ้วงตลอดนะครับภาพที่ถูกจับผิด จากสายการบินออนไลน์ นะ จากการสืบสวนออนไลน์ทันทีก็คือว่า พอบอกภาพ พอเป็นภาพเก่าตั้งแต่ปี 2560 นะครับซึ่งมีตราพระบรมฉายาลักษณ์อยู่นะครับตั้งข้อสังเกต ลักษณะบนเครื่องบินยังเป็นมวก.ปัจจุบันได้เปลี่ยนตาเป็นวปร.ไปแล้วนะครับ ภาพแรกและภาพที่2ที่แอนดรูนำมาเผยแพร่ให้เกิดความเข้าใจผิดภาพที่3และภาพที่4ในปัจจุบัน นะครับหลังปวิน <coughs> ตีปี๊บไปก่อนหน้านี้นะครับเรื่องการอภัยโทษนะเดินทางตีข่าวตีปีกเสื้อแดงออกมาเบรกปวินตามมาตรา 12 ตั้งข้อสังเกตว่าข่าวเดินทางจากเยอรมนีน่าก็จะเป็นความมโนของคนเขียน ก่อนหน้านี้ปวินก็ตีปี๊บบอกว่ารอฟังข่าว 12 สิงหาจะมีการคืนยศ ตำแหน่งกับเจ้าคุณพระกองเชียร์ก็รอเกอร์ไม่มีข่าวมโนที่เข้าใจว่าเป็นข่าวที่เกิดขึ้น แต่อย่างใด12 สิงหาที่ผ่านมาก็ไม่มี เรื่องนี้ ผมนำเสนอไปแล้วนะ ก่อนหน้านี้นะครับและตอนหลังเขาก็มีการโพสต์ภาพขึ้นมาแล้วมีคนก็มาท้วงติ่งผมบอกมันข่าวปลอม นะครับบอกนี่ไงมีตาสัญลักษณ์ นะครับของพระเจ้าอยู่หัวอยู่บนเครื่องบิน ตราที่ว่าเนี่ยนะเป็นตรามวก ในสมัยเป็นพระบรมโอรสาธิราชนะครับปัจจุบันเปลี่ยนเป็นวปร นะครับ ซึ่ง เป็นตราสัญลักษณ์อีกอันหนึ่ง นะครับแล้วก็ข่าวนี้เป็นข่าวเก่าตั้งแต่ปี 2560 มีภาพ เครื่องบินลำดังกล่าวนะครับของการบินไทยตอนสมัยนั้น นะครับตอนนี้ก็ไปอ้างหนังสือพิมพ์แท็บลอยด์นะครับ W ออนไลน์นะครับปรากฏว่าไปทำการตรวจสอบจริงๆไม่มี นะครับพอปวินรู้ปุ๊บแล้วมีการถูกร้องเรียนว่าตัวเองพลาด มีคนไปร้องสถานทูตเอาผิดปวิน สถานทูตญี่ปุ่นนะฮะมีการเอาผิดปวินรอบที่2สิ่งที่ตามมาคืออะไรสิ่งที่ตามมาปวินรีบเปลี่ยนเลยแฉแอนดรูเลยบอกว่าแอนดรูกินเหล้าเมาทั้งวัน นะโกหกก่อนหน้านี้หาว่าจอมเพชรประดับถูกข่มขู่ หาว่าตัวเองถูกข่มขู่ปวินบอกนี่จะเอาผู้ลี้ภัยซวยกันหมดแล้วเพราะปวินก็โดนด้วยเป็นผู้ลี้ภัยด้วยนะตอนนี้แกพากันซวยไปหมดแล้ว นะสร้างความเดือดร้อนไปทั่ว UNHCR ต้องมาพิจารณาว่าการกระทำดังกล่าวของแอนดรูนั้นถูกต้องหรือไม่ อย่างไรก็ตามฮะ สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นการสร้างข่าวปลอมโจมตีใส่ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องแอนดรูเป็นใครอดีตสำนักข่าวรอยเตอร์ผมก็เคยทำงานนะ สำนักข่าวต่างประเทศ รอยเตอร์เป็นสำนักข่าวของอังกฤษ นะครับแอนดรูเนี่ยโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ของประเทศไทยอย่างหนักในตอนนั้นสุดท้ายสำนักข่าวรอยเตอร์ไล่ออก นะครับแอนดรูตอนหลังก็ไม่ได้ทำข่าวอะไรเมากินเหล้าเมาทั้งวัน นะครับ แล้วก็แอนดรูเนี่ยปรากฏว่าภรรยากับลูกก็โดนจับตอนนั้นก็หนีไปอยู่ต่างประเทศนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ไม่กล้าเข้าประเทศไทยอีกเลยนะครับก็มีเมียเป็นคนประสานงานกับกลุ่มคนเสื้อแดงสร้างความวุ่นวายภายในประเทศไทย เจ้าหน้าที่ไทยทำการจับกุมก็มีการเจรจาขอมีการปล่อยตัวในตอนนั้น นะครับก็ปล่อยไปนะครับหลังจากที่เป็นศูนย์กลาง นะครับในการโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ของประเทศไทย ตอนนี้ปรากฏว่าเป็นยังไง เนี่ยแฉกันเอง เล่นงานกันเองแล้วผมยืนยันแต่แรกแล้วว่าไม่มี นะฮะถามว่าคุณก้อยเนี่ยอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่บ้านพักก็เหมือนเดิมในกรุงเทพมหานคร นะครับอย่างที่ผมเรียนเนี่ยก่อนหน้านี้ ทั้งปวินทั้งไอศาสนาจารย์อะไรเนี่ยศาสนาจารย์บอกตายไปแล้วหม่อมก้อยตายไปเรียบร้อยแล้วนะครับสมศักดิ์ก็บอกว่าโอ๊ยกำลังสร้างบ้านใหม่ปวินบอกว่าเฮ้ยออกจากเรือนจำ <laughs> ตกลงไอ้3คนนี้ไม่ได้ตกลงกันว่าไง นะครับกล่าวนี้มานะฮะแอนดรูก็บอกโอ้ยตอนนี้จะไปรับตำแหน่งใหม่ตั้งแต่วันที่12สิงหาคมนี่ก็เลย12สิงหาคมมาก็หลายเดือนอยู่นะ จนถึงปัจจุบันนี้ก็ปรากฏว่าก็ยังไม่มีฮะ ยังไม่มีการรับตำแหน่งใหม่แต่อย่างใดไม่มีการติดคุกอย่างไรไม่มีการติดคุกอะไรทั้งนั้นพูดไปเรื่อย คนที่ไม่รู้ไม่เข้าใจก็บอกนี่ไงสัญลักษณ์ ที่พระบรมฉายาลักษณ์ไงสัญลักษณ์ที่ติดนะฮะ ข้างเครื่องบินไงไปดูเสร็จปรากฏว่าเป็นสัญลักษณ์เมื่อปี 60 เป็นภาพเก่าบอกเนี่ยเป็นข่าวของเยอรมันลงข่าวไม่จริง เห็นไหม มันเห็นอะไรเจตนาชัดเจน นะครับที่ผมเอามาเล่าเรื่องนี้เพราะอะไร นะครับเพราะโดยส่วนใหญ่คนไทยไม่ค่อย คือเจ้าหน้าที่ของไทยอ่ะ เพิกเฉยไม่มาเล่าเรื่องนี้ไม่เล่าข้อเท็จจริงไม่นำเสนอข้อเท็จจริงเรื่องเหล่านี้ ผมก็นำมาเสนอเรื่องเหล่านี้แหละแล้วก็นำเสนอไปตามข้อเท็จจริงผมอยู่ในประเทศไทยนะผมไม่ได้หลบหนีอยู่ต่างประเทศถ้าผมพูดคำโกหกป่านนี้ผมอยู่ต่างประเทศแล้วผมไม่ได้อยู่ประเทศไทยเมื่อโดนจับไปแล้ว ผมยังพูดความจริงว่าทุกอย่างที่เขานำมาเสนอเป็นเรื่องโกหก และคนเหล่านี้มีอคติ ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับทั้งแอนดรูทั้งสมศักดิ์เจียมธีรสกุลเป็นผู้ต้องหาตามมาตรา 12 สมศักดิ์ตอนแรกก็โพสต์ไปทีแรกไม่มีรูปตอนหลังก็อ้างว่าแอนดรูเป็นคนโพสต์ ก็เอามาโพสต์บ้าง แต่พอถูกจับโป๊ะแตกได้ปวินแฉเลยว่าแอนดรูมโกหก เห็นไหม มันมีเวลาเพราะทำไมเพราะปวินโดนไล่เกมจะโดนออกจากประเทศ จะต้องถูกส่งตัวมาดำเนินคดีอย่างประเทศไทยจะต้องถูกส่งตัว จากญี่ปุ่นมาก็เริ่มพลิกเกมแล้วเริ่มเปลี่ยนท่าทีแล้ว นะครับสิ่งเหล่านี้คือปรากฏการณ์ทางการเมืองนะ สิ่งที่เขาทำอยู่เสมอตอนนี้เขาเรียกว่าทฤษฎีการโกหกหรือ liar การโกหกซ้ำๆจนเข้าใจว่าเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริง เป็นทฤษฎี liar ทฤษฎีการโกหก นะครับก็ใครที่ไม่รู้นะฮะผมนำเสนอตามข้อเท็จจริง อันไหนที่ไม่ใช่ข้อเท็จจริงผมไม่กล้านำเสนอหรอก นะครับยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับแล้วก็สามารถพิสูจน์ได้ก็ไปค้นดูนะว่า ใครไม่เชื่อก็ไปค้นดูได้นะว่าในแท็บลอยที่ชื่อว่าอะไรเนี่ยนะครับ W Online มีจริงหรือเปล่า ถ้าไม่มีพวกนี้โกหก นะครับคือตาเครื่องบินที่เอามาโพสต์รูปที่เอามาโพสต์เป็นรูปเก่ารูปใหม่ จริงอันนี้ก็ทำให้เห็นชัดเจนนะและที่สำคัญก็คือว่าที่พิสูจน์ได้แล้วเห็นชัดเจนบอกว่าวันที่12สิงหาคมจะมีการแต่งตั้ง คุณก้อยขึ้นมาเป็นเจ้าคุณพระเป็นหม่อมก้อยเหมือนเดิมสรุปสุดท้ายจนถึงวันนี้เลย12มาตั้งนานแล้วสิงหาคม ยังไม่มีการแต่งตั้งอย่างไหนคงเป็นคำพิสูจน์ ว่าเขาเหล่านี้โกหก วิธีการเอาชนะคำโกหกทำไงทราบไหมฮะพึงเอาชนะคำโกหกด้วยการพูดความจริงเป็นหลักของใครทราบไหมฮะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวังตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชาความเด่นนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินจะเทิดไว้ด้วยชีวิตคือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสตร์กษัตริย์เรียกได้ดังลมหายใจเราทั้งพ้องจะป้องไว้ หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรัฐ และศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน